ตัวอย่างการแลกเปลี่ยนอารยธรรมระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตก หนึ่ง ความต้องการสินค้าจากโลกตะวันออก เครื่องอุปโภคบริโภคเป็นผลของการสร้างสรรค์อารยธรรม สมัยจักรวรรดิโรมัน ความนิยมแต่งกายของชนชั้นสูงด้วยผ้าไหมจีน ทำให้ทองของจักรวรรดิโรมันไม่พอใช้ เพราะนำไปซื้อผ้าไหมจากจีน ในสมัยกลาง โลกตะวันตกรู้จักใช้เครื่องเทศ ตัวอย่างของวัฒนธรรมที่เกิดจากการแลกเปลี่ยน ดังเช่น เส้นสปาเก็ตตีของอิตาลีดัดแปลงมาจากเส้นบะหมี่ของจีน โดยมาโคโปโลเป็นผู้นำไปเผยแพร่ วัฒนธรรมการดื่มชาของชาวตะวันตก เกิดจากปลายคริสต์ศตวรรษที่ สิบแปด ของอังกฤษ ซื้อใบชาจากจีนเป็นจำนวนมาก และต่อมานำไปปลูกในอาณานิคมของอังกฤษ ในลังกา อินเดีย และนำไปปรุงรสกลิ่นตามความนิยม สอง เลขอาราบิกและลำดับระบบคำนวณที่สำคัญ สอง เลขอาราบิกและระบบคำนวณที่สำคัญคือการคิดระบบเลข หนึ่งถึงเก้า เดิมเลขโรมันกำหนดใช้จำนวนค่าของตัวเลขเพิ่มขึ้นตามจำนวนขีด ซึ่งไม่สะดวกเมื่อจำนวนเพิ่มขึ้น แต่เมื่อชาวอินเดียคิดค้นเครื่องหมายแทนตัวเลขสิบตัว แต่ละตัวมีค่าตามที่ตั้งไว้ สาม เข็มทิศจีนสามารถประดิษฐ์เข็มทิศได้เป็นชาติแรกของโลก และสามารถใช้ในการเดินเรือ เมื่อชาวอาหรับมาติดต่อกับจีนได้นำความรู้เรื่องเข็มทิศไปใช้ และชาวยุโรปก็รับความรู้จากอาหรับไปอีกต่อหนึ่ง